หลังจากที่ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการเลือกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องเลือกซื้อคอมพิวเตอร์กันแล้ว ก่อนอื่นนะครับให้ผู้เรียนคิดจุดประสงค์และงบประมาณก่อนว่าเราจะซื้อคอมพิวเตอร์1เครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งโต๊ะหรือแบบโน้ตบุ๊กจากนั้นนะครับให้ผู้เรียนค้นหาเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ต้องการจากเว็บไซต์ต่างๆ หรือจัดสเปคคอมพิวเตอร์ที่ต้องการเนี่ยจากเว็บไซต์ notebookspec.com ครับ เช่น ผมต้องการซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ทำงานด้านการตัดต่อวิดีโอ งบประมาณ 40,000 บาท แสดงว่าก็ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง มีหน่วยประมวลผลภาพ และมีหน่วยความจำสูง ดังนั้นเนี่ยผมจึงจัดสเปคคอมพิวเตอร์เป็นแบบนี้ครับ โดยสเปคนี้นะครับมีมูลค่าสูงถึง 40,550 บาท ซึ่งก็เกินงบประมาณที่ตั้งเอาไว้นิดหน่อยนะครับ โดยประกอบไปด้วยนะครับ CPU Intel Core i5 6500 RAM ขนาด 16 GB และการ์ดจอนะครับ GTX 1060 ซึ่งจากสเปคนี้นะครับก็มีหน่วยประมวลผลภาพระดับกลางอยู่ แล้วก็มีแรมเยอะนะครับ ย่อมสามารถทำงานประมวลผลตัดต่อวิดีโอภาพกราฟิกได้แน่นอนครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาของผู้เรียนแล้วว่าจะจัดสเปคคอมพิวเตอร์อย่างไร หากเราจัดสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ ผมแนะนำให้ผู้เรียนใช้เว็บ notebookspec.com/pc/spec ครับ โดยเว็บไซต์นี้นะครับ ผู้เรียนสามารถเลือกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่หลากหลายได้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยประมวลผลกลางนะครับ หน่วยความจำหลัก หน่วยความจำสำรอง หรือว่าหน่วยประมวลผลภาพครับ นอกจากนี้เว็บไซต์นี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการค้นหาเครื่องคอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กได้ โดยผู้เรียนนะครับสามารถค้นหาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้ โดยทำการกำหนดช่วงราคาที่ต้องการ ยี่ห้อผู้ผลิตชนิดของหน่วยประมวลผลกลาง หน่วยประมวลผลภาพได้นะครับ โดยเว็บเนี่ยนะครับก็จะแสดงข้อมูลคร่าวๆของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ที่อยู่ภายใต้เงื่อนไข พร้อมทั้งระบุค่าคะแนนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าคะแนนด้านประสิทธิภาพ การประมวลผลภาพและน้ำหนักครับ ในเมื่อผู้เรียนนะครับได้เรียนรู้วิธีค้นหาและจัดสเปคคอมพิวเตอร์อย่างง่ายแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ผู้เรียนทำการบ้านอภิปรายในหัวข้อคอมพิวเตอร์ของฉันตามรายละเอียดใน unit ถัดไปครับ